ไม่เกินไปหรอก กูไล่มึงออก หัดเจียมกะลาหัวบ้างนะ ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาด้วย มึงเป็นแค่รปภกระจอกกระจอก ทุย มองทำไมวะ
หยุดเลยนะ ถ้าคุณเข้ามาผมสวนคืนจริงๆด้วย ตอนนี้คุณไล่ผมออกแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรผม ของของพวกคุณ เอาคืนไป คนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกคุณ มันไม่มีวันเจริญหรอก
นุ้ยนุ้ย แกรู้ไหมตอนเนี้ยบริษัทของเราอ่ะผลิตออเดอร์ใหม่ไม่ทันแล้วนะ ได้ยินมาว่ายอดสั่งซื้อสินค้าตัวใหม่อะเยอะมากเลยนะตอนเนี้ย
แล้วยังไงอะแก ไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวกับพวกเราตรงไหนเลย
ไม่เกี่ยวกับเรายังไงล่ะ นั่นไงมาโน่นละ
นี่ว่างกันมากหรือไง ถึงได้มานั่งเมาส์กันน่ะ ไม่ทำงานทำการกัน
เปล่าค่ะพวกเรากำลังคุยเรื่องสินค้าที่ออกมาใหม่ที่ผลิตไม่ทันนะคะ
บอสคะ แบบนี้แปลว่าบริษัทของเราก็ได้กำไรเยอะขึ้น โบนัสของพวกเราเนี่ยก็ต้องได้เพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ก่อนจะคิดถึงโบนัสเนี่ย ผมมีงานให้พวกคุณทำ
งานอะไรเหรอคะ
โอ๊ย
นี่มันใช่หน้าที่ของเราไหมเนี่ย
นั่นดิ ทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
นี่เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราต้องส่งให้เอเย่นต์เราทดลองนะ ยังไงพวกคุณทำให้เสร็จภายในวันนี้ล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปธุระข้างนอก ตอนเย็นจะมีคนมาเอานะ
ค่ะคุณตาล แก ฉันคิดอะไรดีๆออกล่ะ
อะไรหรอ
คุณเมย์ให้คนเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันอยากให้แก เอ้ย คุณมาช่วยเราแพ็คของหน่อยอะ
ไม่ได้หรอกครับ ผมละทิ้งหน้าที่ของตัวเองไม่ได้ครับ
มี ไอ้รปภ ฉันรู้นะว่าแกแอบชอบเมย์เขา แกไม่กลัวเมย์เขาเหนื่อยหรอ แกไม่สงสารเขาบ้างไง
สงสารครับคุณนุ้ย งั้นเอางี้ไหมครับ หลังเลิกงานเดี๋ยวผมมาทำให้ครับ ผมกลัวว่า ถ้าตอนนี้ผู้จัดการเขากลับมา และไม่เจอผมที่หน้าประตู ผมซวยแน่ๆเลยครับ
แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ ฉันสั่งให้แกทำงานนี้ เร็ว ถ้าแกไม่ทำ ฉันจะไปบอกฝ่ายบุคคล ว่าแกทำงานบกพร่อง แกได้ซวยกับแน่
ครับ ครับ
มันไปไหนของมันวะ
คุณนุ้ย คุณเมย์ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็ไปสิ อ๋อ เดี๋ยวก่อน ฉันมีเศษอยู่40อ่ะ ฉันให้ค่าแรง อ่ะ เอาไป
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจช่วยคุณเมย์ครับ
ฉันก็ไม่อยากให้แกหวังสูงหรอกนะ เก็บเงินเนี้ยแล้วก็ออกไปได้ละ
เฮ้ย ทำไมแกเข้ามาอยู่ที่นี่ หน้าที่ของแกคือเฝ้าหน้าบริษัทไม่ใช่เหรอ
ผมขอโทษครับผู้จัดการ
ออกไปเลยนะไอ้อัด แล้วก็จำไว้ด้วย ทีหลังอย่าเข้ามาวุ่นวายในนี้อีก
ครับ
เอ็รปภ
ครับ
ไปยกของหลังรถดิ
ครับ
ยินบื้ออะไรล่ะ ไปดิ
ครับครับ
เอ้า เข้ามาสิวะ
ผมเข้าไปได้เหรอครับ
เออ มึงนี่โง่หรือกวนตีนกูเนี่ย เอางี้นะ มึงไม่ต้องมาทำงานที่นี่ละ กูไล่มึงออก
คุณตาลครับ ที่ผมถามก็เพราะผมไม่อยากขัดคำสั่งคุณตาลเมื่อวานไงครับ
คุณตาลคะ ไล่มันออกเลยค่ะ คนแบบเนี้ยอยู่ไปก็ถ่วงความเจริญของบริษัท
คุณพูดเกินไปไหมครับ ที่ผมถามก็เพราะความสงสัย ผมไม่สมควรถูกด่าว่าโง่หรือว่าถ่วงความเจริญนะครับ
คุณตาลคะ ไอเนี่ยมันแอบชอบเมย์ด้วยค่ะ ไม่เจียมตัวแบบเนี้ย ไล่มันออกเลยค่ะคุณตาล
เมย์ แกพูดเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เกินไปหรอก กูไล่มึงออก หัดเจียมกะลาหัวบ้างนะ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาด้วย มึงเป็นแค่รปภกระจอกกระจอกนะ ช่วย มองทำไมวะ
หยุดเลยนะ ถ้าคุณเข้ามาผมสวนคืนจริงๆด้วย ตอนนี้คุณไล่ผมออกแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรผม ของของพวกคุณ เอาคืนไป คนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกคุณ มันไม่มีวันเจริญหรอก
ทำไมท่านประธานถึงต้องอยากได้ที่ตรงนี้ด้วยอะคะคุณตาล
ที่ตรงนี้ทำเลดี อยู่ใจกลางเมือง ก็เลยเหมาะสำหรับเปิดบริษัทใหม่
บอสคะ ตรงนั้นมีคนด้วยอะค่ะ เราเข้าไปถามเขาดีกว่าไหมคะ
อืม โทษนะครับ พอดีผมมาหาเจ้าของที่ผืนนี้ คุณพอจะรู้จักไหมครับ
นี่แก ไออาร์ต แกมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
อย่าบอกนะว่า แกเป็นเจ้าของที่อ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก
นี่ แกเป็นเจ้าของที่ผืนนี้จริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ใช่เจ้าของที่ที่นี่หรอกครับ
ฉันว่าละ คนแบบแกเนี่ยคงไม่ใช่ เต็มที่ก็ได้เป็นแค่คนสวนนั่นแหละ นี่ เจ้าของที่เขาอยู่ไหน ไอ้คนสวน
ผมเองครับ เป็นเจ้าของที่ที่นี่ ฮะ พวกคุณจะซื้อที่ของผมไปเปิดบริษัท <laughs>
นี่คุณหัวเราะทำไมครับ
อ้าว ก็ที่ที่คุณยืนอยู่เนี่ย มันที่ของผมก็จริง แต่มีแค่1 ไร่ พื้นที่ทั้งหมด มีอยู่10 ไร่ มันไม่ใช่ของผม มันเป็นของคนอื่น
แล้ว ที่ตรงนี้ของใครล่ะคะ
ก็ของแม่อาร์ตเขาไง แต่ตอนนี้เขายกให้อาร์ตไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะซื้อที่ต่อจากลุงวุฒิเขา ผมอยากให้มันเป็นพื้นที่แปลงเดียวกันนะครับ จะได้รวมที่เป็นผืนเดียวกันไปเลย
แล้วทำไม อาต้องไม่เป็นรปภด้วยล่ะ
ก็ช่วงนี้ผลผลิตมันยังไม่โตนะครับ ผมก็เบื่อไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยไปสมัครงานเป็นรปภ ทำไงได้ล่ะครับ ก็ผมจบแค่ม.3 เนี่ย
โห คุณอาร์ตนี่ อยู่เฉยๆก็มีกินมีใช้แล้วนะครับ หรือจะขายที่ให้บริษัท ท่านประธานก็พร้อมสู้ราคาเต็มที่เลยนะครับ
ที่ใจกลางเมืองตั้ง10 ไร่ ถ้าขายเนี่ยได้หลายล้านเลยนะคะ
ผมไม่ขายหรอกครับ เพราะผมไม่ชอบพวกคุณไง คนที่ชอบดูถูกคนอื่น ชอบเหยียบย่ำศักดิ์ศรีคนอื่น ผมไม่ขายให้หรอกครับ เชิญพวกคุณกลับไปเถอะครับ
แต่ท่านประธานอยากได้ที่ตรงนี้จริงๆนะครับ ถ้าพวกผม3คนไม่ได้ ตกงานแน่ๆเลยนะครับ
นะอาร์ต ช่วยพวกเราด้วยนะ นะคะ
ผมว่าพวกคุณหางานใหม่เถอะครับ ปาลุงวุฒิเราไปกันดีกว่าครับ
ใช่ แต่ก่อนจะคิดถึงโบนัสเนี่ย ผมมีงานให้พวกคุณเฮ้ยเนี่ย
คลิปโลมา3 2
เฮ้ย ทำไมแกเข้ามาอยู่ในที่นี่
ตอนนี้คุณไล่ผมออกแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์อะไรมาทำอะไรผม
คลิปโลมา3 action
หยุดเลยนะ ถ้าคุณเข้ามาผมสวนคุณจริงๆด้วย อะไรพี่ตา อะไรพี่ตา
คงไม่ใช่หรอก เต็มที่ก็ได้เป็นแค่คนสวนนั่นแหละ
ติด